ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณต้นนะฮะ
หายคิดถึงกันหรือยัง
โอเค ครับ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะมีนี่เลยครับอันนี้คืออะไรครับ
ไปเราจะมี อ่าอธิบายนิดนึงครับผม
อันนี้คือ ผ้าขาวม้าไม่ใช่นะครับผ้าพันคอนะครับ
พระสม
ครับผมมีของมาประมูลนะฮะตอนนี้เนี่ย
อันนี้เป็นเป็นล็อตเสื้อผ้าที่เพิ่งไปขนมาหลังจากที่น้ำท่วม
โอ้โห
ใช่ก็คือบุกบุกน้ำไปลุยมาเลยรู้ว่าต้องมีงานประมูลหลายงานนะครับก็เลย
หลังจากที่ ครับผม
หยิบแล้วได้คว้าให้หมด
รายได้สมทบทุนนี้ช่วยเหลือน้องๆนะ
ใช่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่เท่าไหร่ดีครับ
นี่คือเริ่มประมูลเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ ใครจะเริ่มก่อน
อ่าใครจะเริ่มเริ่มต้นกันที่อ่ะเดี๋ยวตั้งไว้เลย เก้าบาท
ไอ้ยาอ่าเก้าบาท
อ่า อย่างต่ำเลยอ่ะใครให้มากกว่านี้บ้าง
เก้าบาท
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
มีไหม
สองบาทลงมากกว่านี้
ห้าร้อยเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยครับ
สองร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบ
มากกว่ายี่สิบมีไหมครับผ้าพันคอที่แบบต้น
ยี่สิบ อ่า
ผ้าพันคอต้นนะครับต้น
ใส่ทุกวันทุกวันอ่า
ห้าร้อยครับห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ไอ้ยะ
มากกว่าห้าร้อยมีไหมครับ
เท่าไหร่ครับผม
พันหนึ่ง
พันหนึ่งโอ้โห
พันหนึ่ง เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
และดูมีค่าขึ้นมาทันทีนะครับ
ฮะ
หนึ่งพันนะครับมากกว่าพันหนึ่งมีไหมครับผ้าพันคอ
มากกว่าพันหนึ่งไหมครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
มีไหมครับ
พันเก้าสิบเก้า
ฮะ พันเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
โอ้เลขสวยด้วย
มีมากกว่านี้ไหมครับพันเก้าสิบเก้าแล้ว พัน พันห้าร้อยครับ
พันห้าร้อยบาท
ไอ้ยะ
โอ้โห
เฮ้ย
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
ยังได้อีกยังได้อีกมากกว่านี้มีไหมครับ พันเก้าโอ้โห
พันเก้า
เท่าไหร่ครับผม
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
สอง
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 พันเก้า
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 เก้า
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 เอาละฮะ
มีมากกว่านี้อีกไหม
สามพันเก้า
สามพันเก้าเก้า
สามพันเก้าเก้าโอ้โ
เก้า
เขาบอ
โอ้ย
ห
กว่าเชื่อเฉือนกันมาก
เท่าไหร่ครับคุณพี่ครับ
สี่พันเก้าเก้า
สี่พันเก้าเก้า
ไอ้ยะ
มากกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
มีอีกไหมครับ
ไม่เยอะไหม
เออ
เท่าไหร่ครับผม ห้าพันเก้าเก้า
ห้าพันเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่าไหร่นะฮะ
ห้าพันเก้า ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
โอ้โหจะมีใครมากกว่านี้ไหมครับเนี่ย
ห้าพันเก้าบาทใช่ไหมฮะ ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้าร้อยโอ้
โอ้โห
โห
เท่าไหร่ครับผม แปดพัน
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
คอ
มีมากกว่านี้อีกไหม
เอาละ
ผ้าพันคอผืนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ
แปดเจ็ดพันเก้าร้อย
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้า มีอีกไหมครับเนาะมากกว่านี้มีอีกไหม
มีอีกไหมครับ เท่าไหร่ครับผม
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ไอ้
ครับ
โอ้
ยะ
ยอาจารย์เฮเลยเท่าไหร่ครับคุณพี่
อะไรครับ
เก้าเก้าเก้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าโอ้โหผ้าพันคอผืนนี้ได้ยากมากไม่มีสิทธิ์ซื้อที่ไหนนะครับ
เอาละ เอาละครับผม
มากกว่านี้มีอีกไหมเก้าเก้าเก้าแล้วนะ
จะมือแล้วนะ
นับหนึ่งนะครับเก้าเก้าเก้านับหนึ่งเก้าเก้าเก้านับสองเก้าเก้าเก้านับสาม
เก้าเก้าเก้านับสอง เก้าเก้าเก้า สา ม ขอเชิญเลยครับ
ไอ้ยะ
ขอเชิญนะครับผมเชิญครับผมโอ้ยเอาตบมือตบมือ
เชิญขึ้นบนเวทีครับ ทางไหนครับทางไหนครับ
โอ้ เรา
ขอกล่องขอกล่องน้องเตยขึ้นมากล่องขึ้นมาเลยสองคนเลย
ต้นต้นต้นครับพี่พี่ขออนุญาตสัมผัสข้างในของนะฮะ
มัน special มากครับพี่
โอ้โหมือสั่นครับมือสั่นครับตอนนี้
โอ้โห นี่นี่นี่ต้องต้องต้องถามพี่คนนี้
เดี๋ยว ให้ให้ต้นมอบเลยให้ต้นมอบเลย
ต้องถามพี่คนนี้ว่ารู้สึกยังไงบ้างโอ้โห นี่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  มีใครที่แบบอิจฉากันเยอะเลยครับตอนนี้
โอ้
นะครับเดี๋ยวถาม
สำคัญเลยครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่ก่อนรู้สึกไงบ้างที่ได้ได้ผ้าพันคอผืนนี้แล้วก็ได้ช่วยเหลือน้องๆพิการซ้อนๆบ้าง
สั่น ครับ
ไว้ตรงหัวใจหน่อยจะรู้มันดังไม่เป็นจังหวะแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ขอถามหน่อยเมื่อกี้เนี่ยที่น้องต้นร้องเนี่ยลิปซิงค์หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับ โซโซเลยครับ
เป๊ะมากนิดเดียวเป๊ะ
เออ
โอ้โห
คุณคุณพี่อะไรนะครับคุณพี่ชื่อ
โอเคครับ
พาค่ะ
ป้าพาครับป้าพา
คุณ พี่พานะฮะพี่พา
อาภานั่นเองครับ
ขอ ขออะไรสักคำให้ต้นสักหน่อยไหมแบบว่าคำอะไรแบบอยากที่จะบอกอ่ะอยากจะบอกเธอสั้นๆ
ไอ้อันนี้รู้อยู่แล้วว่าเอาใจป้าไปแล้วเนี่ย นี่จะบอกให้ว่าเป็นครั้งแรกนะลูกเก่งมากที่เอาใจป้าไปได้หนีลูกหนีผัวมาเนี่ย
ป้าพาป้าพาหนีมาตั้งแต่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ แล้วครับนี่
โอ้โห
แล้วต้นรู้ไหมเนี่ยว่าป้าจะต้องบีเฮฟอยู่ต้องเป็นอาทิตย์กว่าจะได้มาแบบหนีมาได้
ตั้งมาคอนเสิร์ตแล้ว
โอ้โห
เนี่ย
อันนี้ก็แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอให้หลายๆคนบันทึกภาพนี้เอาไว้เป็นความทรงจำเลยนะครับเพราะว่าพี่พานะครับเขาได้ประมูลนะครับผ้าพันคอผืนนี้แล้วก็
ครับผม
จะมอบ
ครับ
รายได้ทั้งหมดนะครับหย่อนลงในกล่องรับรางวัลไม่ใช่กล่องรับรางวัลกล่องกล่องรับชิ้นส่วนหรือว่ากล่องที่ให้บริจาคนั่นเองครับแบบตื่นเต้นนะพูดไม่ถูกเลยเนี่ย
กล่อง กล่อง กล่องรับบริจาคนะฮะ
อ่าโอ้ยออกหลายช่องเลยครับ
อ่า
มีสื่อทุกขนาดเลยครับตอนนี้ตื่นเต้นจนแบบพูดไม่ถูกแล้วด้วยครับเอาเป็นว่าหย่อนเลยดีกว่านะครับเพื่อที่ให้น้องๆเขาได้มีกำลังใจในการเรียนแล้วก็กำลังใจในการใช้ชีวิตต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
สามารถบันทึกภาพได้นะครับ
ครับผม
โอ้ยหลายกระเป๋ามาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่
หกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
ไอ้ยา
โอ้โห ทอนไหมครับทอนไหมทอนไหม
ทอนไหมฮะทอนไหมฮะ
ทอนไหมครับ
ขอให้ดังๆเพลงขาย
ทอนผมมีทอนนะฮะ
ทอนต้องทอนบาทหนึ่งด้วยครับ
ดีๆด้วย
เหลือเหรียญสุดท้ายในชีวิตด้วย
ทอนไหมครับ
เอ่อขอทอนบาทหนึ่งแล้วขอหย่อนไปด้วยนะคะ
โอ้โห ตบมือดังๆหน่อยครับเนี่ย
ให้มาผ่านเลยครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับป้าพา
นี่คือ นี่คือน้ำใจแล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่ ชาวอุดรได้รับแล้วก็
ครับผม
น้องๆผู้พิการซ้ำซ้อนได้รับในครั้งนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่านะครับขอบคุณต้นมากๆเลยนะ
ต้น ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผ ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เอาละฮะศิลปินท่านแรกก็
ผ่านไปแล้ว อันนี้คือ